สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้หยิบจับกระเป๋าจาก Coach Shop มาฝากกันบ้างนะคะ ใบนี้ทรงเก๋มากที่คุณเห็นอยู่นะคะ เป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งค่ะ ในยุค 1970 เป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมมากๆ รอบนี้โค้ชเลยกลับมาทำนำกลับมาทำใหม่ ตัวกระเป๋าด้านบนปากจะกว้างแล้วเรียวลงมาข้างล่าง หรือเราจะตีความว่ามันเรียวจากข้างล่างแล้วบานออกข้างบนก็ได้นะคะ ตัวกระเป๋าจากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งค่ะ ตัวกระเป๋ามีสาย สายสามารถปรับระดับได้ถอดออกจากตัวกระเป๋าได้ Material เป็นผ้านะคะ เราจะเห็นลายสีได้ชัดเจนมากๆเลยที่เหตุผลเพียพยายามโฟกัสให้ดูลายสีเผื่อว่าเราจะได้นำไปเปรียบเทียบแล้วก็เห็นได้ชัดว่าลายสีของ Coach Shop เป็นแบบไหน สายที่บอกนะคะ ปรับระดับได้ มีรูให้คุณได้ปรับอยู่ 5 รูหรือ 5 ช่องด้วยกัน สูงต่ำตามสรีระของเราเลย ภายในตัวนี้เป็นถุงนะคะ ถุงสำหรับใส่กระเป๋าหรือเก็บกระเป๋าตามสไตล์ของ Coach Shop จะมีถุงผ้ามาให้ แต่ถ้าเป็น Coach Outlet ไม่มีนะคะ ภายในมีช่องซิปอีก 1 ช่อง เรียกว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ย safety ให้เรานะคะ ด้านบนก็มีซิป ภายในก็มีซิปอีกหนึ่ง แล้วตัวภายในของกระเป๋าก็จะมีโลโก้ของแบรนด์คำว่าโค้ชนั้นอยู่ในกระเป๋า สะพายไหล่ สะพาย cross ก็ได้ Material เมื่อเป็นผ้าเบาแน่นอนค่ะ ดูแลรักษาง่ายในส่วนของตัวกระเป๋า รุ่นนี้มีด้วยกัน 2 สีนะคะ ใบนี้จะเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสี brown อีกสีนั้นจะเป็นสีควันบุหรี่ เดี๋ยวมีโอกาสเปี้ยจะหยิบจับมารีวิวแบบละเอียดเหมือนกับใบนี้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูสีน้ำตาลหรือสี brown กันไปก่อนนะคะ บางคนบอกว่าใหญ่แต่ส่วนตัวเพียบอกว่ามันไม่ใหญ่นะคะ เพียพยายามหันให้คุณได้ดูทุกมุมเลยว่ากระเป๋าใบนี้สะพายไหล่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าสะพายคลอสแล้วจะอยู่ประมาณไหน ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ ที่นี่คุณจะได้รู้ คุณจะได้ดู คุณจะได้เห็นประกอบการตัดสินใจซื้อ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ